สงครามส่งด่วนครับ ลูกค้าที่สั่งภายในวันก่อนบ่ายสองภายใน สี่ ชั่วโมงเราสามารถจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านหลังจาก สี่ ชั่วโมงก็คือเป็นเวลาที่เราประกอบให้กับคุณลูกค้านะครับและมีอยู่ สอง อย่างคือจะให้มาประกอบที่บ้านกับประกอบไว้ให้ในส่วนของ Full Cockpit และเบาะและในส่วนของชุดพวงมาลัยและแป้นเหยียบมาประกอบให้ที่บ้านเลือกเอาว่าคุณจะเอาแบบไหนยกตัวอย่างชุดนี้นะครับสั่งไปตอนบ่ายสองตอนนี้เป็นเวลาหกโมง ก็มาส่งให้ถึงที่บ้านพร้อมประกอบชุด Moza ให้เบื้องต้นคือผมประกอบชุด Full Aluminum Profile เข้าแล้วก็นำเบาะ ตัวหูกวงมาใส่ในชุด Full เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยกขึ้นไปด้านบนแล้วก็ประประกอบชุด Moza กัน แล้วก็ setting ให้กับลูกค้านะครับ เนี่ย อาร์ เก้า สวยเวล่า ไม่แกะ ไม่ให้เล่น ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวจะใส่ตัวเบส อาร์ เก้า ตัวนี้ก่อนอ่า ลูกค้าคุณน้อง เดี๋ยวจะวันนี้จะมาเซตตัว Assetto Corsa ให้ อยากขับบนทางด่วน Red Area ตำรวจไม่จับแน่นอนบอกเลย เรียบร้อย อาร์ เก้า สวยๆ หมุนได้แต่ยังไม่ให้เล่น ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นแป้น เอส อาร์ พี แล้วก็ตัวคลัตช์ เดี๋ยวจับประกบคู่แล้วก็ วางตรงนี้แล้วก็ให้ลูกค้ามานั่งแล้วก็เดี๋ยวจัด fitment ของลูกค้านะครับว่าจะตั้งอยู่ในส่วนประมาณไหนดีโอเค สวยไหมล่ะ โอเค ว้าวงามงาม ต่อ นะเจอพ่อเซอร์ไพรส์ขอเปิดเองเลย <laughs> เป็นไง
ยัง
ยัง
พรีเมียมจัด
เอามาพี่
ดึงนะครับ อื้อหื
อืม
อ แน่นตึ๊บ
โอ้ยิ้ม ยิ้มปากฉีกเลยน้อง <laughs> รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก
ดีครับ
โหดีมากเลยพี่ตอนแรกตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ตัวนี้
อืม
ตอนแรก ตอนแรก
ดูมัน
มองเป็นตัวไหนเอ่ย
อืมตอนแรกเป็น เค เอส แล้วก็เปลี่ยนใจเป็น
อืม
จี เอส เพราะว่าชอบทรงมันมากกว่าทรงแบบนี้ แล้วก็
อืม
พอเขาเปลี่ยน ไอตัว cockpit ให้ผมก็เลยคิดว่าอาจจะแพงเกินก็เลยเปลี่ยนกลับเป็น เค เอส
อืม
ก็เลยก็ได้ตัวนี้มา
แล้วรู้สึกไงบ้าง โดนพ่อเซอร์ไพรส์กลับ
ดีมากเลยพี่สุดยอด
โอเค
มีไม่กี่คนที่ถาม
อืม เสร็จแล้วนะครับ ชุดแป้น เอส อาร์ พี เดี๋ยวไปติดตั้งกับตัวชุด Full Alu กัน แล้วเดี๋ยวจะให้ลูกค้านั่ง มาเซตกันว่าจะตั้งห่างตั้งใกล้แค่ไหน ไป ได้
อ๋อมันติดใช่ไหม
มันติดขาใช่ไหม
อ๋อปรับได้ปรับได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ปรับตัวนี้ก่อนเลยอย่างแรก
ไม่ไม่ทีหลังไปแป้นเท้าก่อนอ๋อต้องพวงก่อนเพราะ
เดี๋ยวพี่ยกตัวนี้ขึ้นให้ก่อน มันเข้ายาก
ไม่พี่ถอดพวงให้น้องเขานั่งก่อนแล้วค่อยใส่พวงก็ได้
เออเนาะ
สอนเขาด้วย
ตอนเอาเข้าเอาออกเนี่ย มันจะมีตัวล็อกตัวนี้ครับ ตอนเวลาใส่เข้าอ่ะ เนี่ยเอาให้ตรงแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีเป็นเหมือนเป็นปลั๊กกับเป็นตัวทีอยู่ ทีขวาง น้องใส่ไปอย่างนี้เลย โอ้ติดขา
ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนเดี๋ยวว่า
แหกแหก อ่า <laughs> อ่า เนี่ยให้มันดังกิ้ง แล้วก็ไอตัวประกับเนี้ยมันจะเข้า เข้าล็อกเลย อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่ปรับองศาหน่อย
อ่า เดี๋ยวพี่ปรับองศาให้ตัวนี้ โทษนะครับ น้องจับพวงไว้นะอ๋อไม่ต้องจับหรอกขาน่าจะค้ำอยู่
เดี๋ยวมันจะทิ่มลง
เดี๋ยวมันจะน้ำหนักมันจะเทลง อ่ะ ลองปรับเลยว่า ปกติแล้วจะเอาประมาณไหนดี อันนี้เบาะโอเคแล้วใช่ปะที่ปรับปรับระยะนี้เนาะ
โอเคแล้วครับ
เอาที่แบบว่าเราเข้าออกสะดวกด้วยนะ
ลองล็อกตรงนี้ก่อนได้พี่
อ่าจับไว้นะจับไว้ จับไว้ ขอให้ได้เล่น
น้องไม่รู้จัก
น้องบอกผมเกิดไม่ทันครับพี่
อืมเออเอา
เอา ประแจชุดประแจไหม ต้องจับตัวเมียข้างใน
เบอร์อะไรเอาแบบทีเดียวหยิบใช้เลย
ประมาณนี้โอเคใช่ไหม
ครับ
มันแอนไปนิดนึงอะ
หมายถึง
มันสูงไปหน่อยป่ะ หรือได้มัน
อืม
มันสูงไปอะ
ลองต่ำกว่านี้นิดนิดเดียว
อ่างั้นเอาลง
มันไปไม่ได้หรอก มันไม่ได้หรอก ได้เหรอ ลงอีก
ใครนิดนึงพี่
ลงอีกนิดลงอีกนิด
อ่าวิธีการ ตั้ง ระยะ ปรับเบาะโอเคแล้วใช่ไหมครับอ่าส่วนต่อไปก็คือน้องยื่นแขนออกมา ยื่นยื่นแขนออกไปตรงๆนี้เลยแล้วก็ให้ส่วนข้อมือของเราอะตรงกับพวงมาลัยตรงนี้พอดี ลองลองยืดยืดไปข้อมืออยู่ตรงไหนอ่าถ้างั้นถอยเบาะอีกหน่อยไหม
ถอย
อ่าถอยอีก โอเคไหมคิดคิดว่าถนัดไหมประมาณนี้
โอเคเลยพี่
โอเคถ้าประมาณนี้โอเคแล้วก็ ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวแป้นเท้าน้อง ลองยืดขาแล้วแบบว่าเหยียบไปตอนตอนเวลาเหยียบระยะถ้าสมมติว่าเราเหยียบคันเร่งแล้วอะ เหยียบลงสุดแล้วขาเราต้องมีระยะเหลืออีกหน่อยหนึ่งถ้าสมมติตึงอย่างเงี้ยบางทีคือแบบเหมือนเราเอื้อมอะนึกออกปะมันจะเมื่อย ใช่ ระยะประมาณนี้โอเคไหม หรือว่าจะเลื่อนอีก ถ้าเลื่อน ถ้าเลื่อนอีกน้องเอาเท้าดันเลยก็ได้ หรือ หรือให้พี่ช่วยขยับก็ได้ ประมาณไหนโอเคกว่า
ลองเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ล็อกให้
เหยียบสุดห้าม
อ่า อ่า เอาลงก่อน
ได้เลย
เอาเท่านี้นะครับ
ครับ
โอเค ได้ โอ้ย เราก็งัดไปดิ นี่ เกียร์ Moza เกียร์บลูทูธ ไปเรื่อย
เอามา
และนี่นะครับก็คือหน้าตาของ เอช จี พี Shifter Feeling การเข้าเกียร์ที่เรียกว่าเหมือนรถจริงในระดับหนึ่งเลย นี่ ตำแหน่งเกียร์ว่าง เด้งกลับความแน่น Feeling การเข้า ดีจริง ประกอบโคตรสวย อืม อยู่คนเดียวปลอดภัยได้ครับ ที่เปลี่ยวๆและนี่เป็นอีกหนึ่งรายการของชุด Moza นะครับ ก็คือเป็น Handbrake เอช บี พี นะครับ นี่ยึดล็อกจะอยู่ท่านี้ ตามความถนัดนะครับ เราสามารถปรับตั้งระดับได้ เขาจะมีล็อกให้ ประกอบกันต่อ
ไม่เคยขับกับเกียร์กับ
ถอยถอยก่อนชน